สวัสดีครับทุกท่านนะผม Crazy Korn นะอยู่กับเกม Lost Sword นะครับ Tales of Britania นะครับผมเกมแนว Idle RPG นะภาพสวยน่ารักสดใสนี่เป็นไงมี skill นั่นนี่ด้วยนะครับผม นะครับแล้วก็เกมนี้ครับผมมีในเรื่องของการนี้ด้วย เสื้อส่งเสื้อขาดด้วยเวลาแพ้นะครับผมแบบนี้เลย นะฮะประมาณนี้เลยเห็นไหม นะครับเห็นน้องเขาเลยนะครับผม อะไรทำนองนี้นะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวไปดู ภาพรวมเกมรวมกันด้านในเลยดีกว่านะครับว่ามันเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับก่อนเข้าเกมนะครับผมประมาณนี้อ่ะ ไปครับด้านในก็จะเป็นนี่ครับบาร์แห่งหนึ่งนะครับผมก็อยู่กับน้อง เมดที่ งานดีสุดๆเลยไหม เกมนี้มีสายงานดีนะครับผมบอกเลย นะครับผมตัวเกมเราก็จะไปที่ Adventure นะครับก็จะมีทั้งโหมด Hard โหมด Normal นะครับซึ่ง ตัวเกมเนี่ย ก็จะมีระบบอื่นๆด้วยเช่นกันก็คือBattle ตรงนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของ Raid Boss Colosseum นะครับผม แล้วก็โหมดอะไรสักอย่างนะตรงนี้ ก็เนี่ย เล่นไปตามด่านนะครับแล้วก็ จัดทีมลง ประมาณนี้นะครับผมซึ่งก็สามารถขยับ ได้หมดนะขึ้นลงขึ้นลงนะครับผมได้หมดเลย นะครับอะไรทำนองนี้แล้วกัน นะครับ ส่วน อันนี้ก็จะเป็น tower นะยังไม่ได้เปิดเปิดแล้วนี่หว่านะครับยังไม่ได้ลงเลยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีระบบแพ้ทางแพ้ธาตุ นะครับผม อ่ะไปกันเลยดีกว่า นะครับไปลอง test กันดู นะครับบางหนังก็จะเป็นเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะมีการเอามาคุยกันเห็นไหม สาวๆนะอีธานใช่ไหมตัวเรานะผมตัวหลัก นะครับเนี่ยก็จะคุยกับสาวๆครับส่วนใหญ่ทีมจะมีสาวๆนั้น <laughs> ไปฮะนี่ ปึ้งไม่เอาลืมไปด่ามันจอกนี่หว่า นะครับรีคอร์ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากันไปดูด้านอื่นกันนะครับผมมันจะมีพวก การใช้ skill ที่โชว์แอนิเมชันด้วยนะครับผมนะไปกันจ้ะ นะครับประมาณนี้ นะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะดำเนินการด้วยคือการ quest ตรงนี้นะครับผมก็ เราสามารถเดิน quest ไปแบบนี้ได้เลยพร้อมคนเล่นนะ ทำไปเรื่อยๆนะมันจะได้ของ นะฮะ เนี่ยมันให้ทำอะไรก็ทำ นะครับส่วนตัวเกมเนี่ยนี่ <laughs> แม่เสื้อกระจุย ไอ้ ครับแอนิเมชันสวยนะครับนะแจ๋วเลยแอนิเมชันนะครับแต่ว่ามันแบบ โชว์แป๊บเดียวเองนะครับประมาณนั้น ยังไง นะครับตัวเกมปล่อย auto อย่างเดียวนะครับผมแล้วก็ยังสามารถ ปึ๊บแบบนี้ได้นะครับก็ ไปทำอะไรก็ได้ จะได้ประหยัดแบตด้วยนู่นนี่ นะครับแต่2ทีก็จะกลับมานะครับประมาณนั้นตัวกด automatic นะครับผม5วิมันก็จะไปให้เองนะครับแต่ถ้าไม่ได้กดเนี่ยเราก็ต้องมากดเองนะครับประมาณนั้น นะครับผม อ่ะ ไม่นานไม่ไรนะปล่อยให้มันไปแล้วกันนะนี่เป็นกระเป๋าเรานะผมก็ สามารถมีเต็มด้วยนะเราสามารถกดตัวนี้ได้นะครับผมแล้วก็ กด auto ไปเลยนะครับผมแต่ว่าอาจจะเซตอันนี้ก่อนนิดนึง ว่าเราจะทิ้งอะไรนะครับเห็นไหม Common Uncommon Rare Legendary นะก็อย่าไปทิ้งนะผมตั้งแต่ Rare ก็อย่าไปทิ้งละ นะฮะ ก็ประมาณนี้ นะครับสำหรับตอนนี้กระเป๋าเราเนาะโอเคเจอบอสใช่ไหมมาฟาดมัน ไง ปึ้ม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 นะครับโอเค700กว่าหลอดนะครับตามนั้นอ่ะอันนี้จะเป็นตัวละครที่เรามีและยังไม่มี ตัวที่ยังไม่มีก็เขาจะเข้าไปดูไม่ได้นะครับประมาณนี้ ผ่านนั้นทั้งผ่านและเรียบร้อยนะครับประมาณนั้นเลย แหมน้องคนนี้ดีจริงๆอ่ะมาที่ตัวละครนะครับ ปุ๊บก็ทำการกดเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวนี้มันจะมีเรื่องของการอัพเลเวล ก็คือใช้ของพวกนี้แหละในการอัพเลเวลนะครับให้เยอะขึ้นเดี๋ยวผมอัพเลเวลให้มันเสถียรก่อน
I am Merlin. I will take your. I am Merlin, the Arch Wizard of. Leave it to me. I am Merlin, the Arch Wizard of Britannia.
นี่นะครับเอาให้เป็น29ก่อนนะครับผมแล้วส่วนอันอื่นๆเนี่ย ก็จะเป็นพวก ใส่อาวุธ นะครับอันที่ดีที่สุดนะครับผมแล้วก็สามารถอัปเกรดได้ นะครับจะ max เลยก็ได้นะอันนี้แล้วแต่เลย บึ้มบวก10นะครับจบไป นะครับแล้วก็อื่นก็เหมือนกันนะครับใส่แล้วเราก็จะ อัปเกรดไม่อัปเกรดนี่ก็แล้วแต่เรานะครับ นะครับส่วนอีกอันหนึ่งก็จะเป็นการ์ดตรงนี้นะผมซึ่งตอนนี้มีอยู่2ใบ ต้องไปหาเปิดก่อน นะครับ ใส่มาอันนี้มันแรงนะ ใส่ไปก็เท่านั้นนะครับผมต่อมาก็จะเป็น specialist อะไรสักอย่างหนึ่งก็คือ มีเพชรตัวนี้เปิดเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นพวก special status นะครับประมาณนี้ นะครับผมแล้วก็อันล่างก็จะเป็นการปลดล็อกนะครับซึ่งก็ต้องเปิดตัวละครซ้ำขึ้นมานะครับมันเป็นการเพิ่มดาวนั่นแหละประมาณนั้น นะฮะ ส่วนตัวละครตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของมันเนี่ย นะครับแล้วก็จะสามารถ แชทได้นะครับซึ่งก็ ใช้ได้แชทได้ให้ของขวัญได้นะครับเนี่ย นะครับ ลองกรีดไปเลยแล้วกันจบๆซึ่งไม่รู้ว่าเกมนี้มันมีอันนี้ไหมนะมันมีตอกไหมนะครับผม แต่คิดว่าไม่น่ามีหรอกมั้ง นะครับ ก็จะมี นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะลองจนกว่า จะ chapter 4 นะว่ามันจะมีตอกไหมนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ไปลองดู ทุกวันจะมีแชทให้ 6 แชท แชทได้ครั้งละคนนะครับ เพื่อเพิ่มความสัมพันธ์ เห็นไหม มา โอเค มีเนื้อเรื่องแล้วด้วยเนี่ย อันไหนมีเรื่องก็เข้าไปอ่าน เข้าไปดูนะครับผม เผื่อจะมีแบบ ฉาก แจ๋วๆนะ <laughs> ไม่รู้มีเปล่านะ ต้องลองดู ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมแชทให้หมดก่อน
I wonder.
นะฮะ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้งนะครับผมการอัปเกรดเนาะ ไปกันต่อครับผม ก็ไม่น่ามีอะไรสำหรับ character นะ ตัวเกมมีในเรื่องของการ summon หรือกาชาปองนะครับ ซึ่ง นี่มีตัวละครแบบตู้ limited หรือเปล่าไม่รู้นะ เป็นน้องใส่โล่ในที่ตอนแรกกระโปรงกระจุยนะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็นคิวปิดนะครับผม ก็ใส่เหมือนกัน แล้วก็อันนี้จะเป็นพวก ตัวละครรวมๆเนาะ แล้วก็ อันนี้รวมๆนะ แล้วเปิดนี้เลยดีกว่าครับผม ลองดู ฟรีหนึ่งทีก่อน การเปิดกาชาเกมนี้ครับ เป็นอย่างนี้นี่เอง เป็นไง เฮ้ย ธรรมดามันเลย นะฮะ โอเค นะครับผมว่าเรามีอยู่ 60นะเดี๋ยวเราลองเปิดดู ฮัจจ้า ชึบ เฮ้ย มีทองมา3ใบว่ะ เปิดทีละใบปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ อย่างนี้เลย มาดิ ชึบ ต้องมาแล้ว 5 ดาวนะครับ น้องรันใช่ไหม ซามูไรเดี๋ยวเราลงทีมแน่นอน โอ้ย พี่อีธานเรา มึงเป็นสีทองด้วยเหรอเนี่ย
You are here by fate.
มันจะกลับสีทองได้ยังไง เออเฮ้ย
We are all mere
ปีศาจงานดีนะฮะ บอกเลย เปิดอีก ชอบ มา มา สีทองไม่ออก มา ไป ชึบแหม มาสิ มันต้องงี้ดิวะ โอ้โห มันสีม่วงเลยวะ ก็คือสีดาวหมดเลยนะครับ ไม่มีให้ลุ้น ไม่มีอีกแล้วนะครับ ไม่มีอีกแล้วนะ โอเค ประมาณนี้ก่อน นะฮะ <coughs> ตัวเกมจะมีระบบ Idle ให้ด้วยนะครับผม ก็คือแบบถ้าเกิดไม่ได้อยู่ก็มารับรางวัลตรงนี้ เพื่อจะไปอัปเกรดตัวละครด้วยกันนะครับ หน้าแรกก็จะมีแค่ Season Pass ตรงนี้ นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ซื้อของเนาะ ไม่มีอะไร โปรไฟล์เราประมาณนี้นะครับ กดเข้ามาก็จะเหมือนใน3ขีดตรงด้านขวา ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ก็กระเป๋าเนาะ mission นะครับผมก็ ภารกิจนะครับ อย่าลืมทำแล้วก็รับรางวัลด้วย นะฮะ ก็จะมี character เอาไว้อัปเกรดตัวละคร นะฮะ อะไรอีก โอเค ก็จะมี เป็ดแล้วก็มี grow นะครับผม ก็คืออันนี้เราอัพ ว่าจะเล่นจะเป็นสายไหน Attack Defense HP อะไรเงี้ย เราก็ต้องสาย Attack นะครับ เรามัน it's a Barbarian Warrior อยู่แล้ว <laughs> นี่ Barbarian Warrior ก็มานะครับ ต่อมาเป็น Relic ใช่ไหม ก็คือ อัปเกรดนั่นแหละนะ ไม่มีอะไรมาก ประมาณนี้ ปึ๊บ แล้วนอกนั้นก็จะเป็น Short Q นะฮะ นะฮะ มีอะไรไหมเนี่ย น่ามีแล้วมั้ง ชึบ ระบบ Guild Ranking นะครับ ก็ประมาณนี้ อ่านไม่ออกนะครับ Guild นะครับ ก็สรรหาเข้าเอาแล้วกัน ระบบเพื่อนนะครับผม ต้องป้อนเลข number ก็โอเคอยู่ ค่อนข้างนี้อยู่ นะครับ แล้วก็ อีเวนต์ตรงนี้ ก็อย่าลืมมาทำให้ ครบนะครับ เพื่อที่จะต้องรับรางวัลกันต่อเนื่องนะฮะ นะโอเคก็ มีอะไรอีกไหม นี่มีซื้อของ อันนี้อะไรไม่รู้นะเปลี่ยนได้นะแต่ว่าต้องเพิ่ม <laughs> ต้องสักระยะหนึ่งปลดล็อกก่อนอะ
들으셨나요? 좋은 물건 많아요.
อ่ะ feedback ครับคืออะไรเป็นเนื้อเรื่องนะ เนื้อเรื่องนะ ใช่ไหม โอเคเป็นเรื่องย้อนหลังอันนี้ใครสายแบบไม่ได้ดูก่อนเนี่ยไม่ได้ดูในเรื่องก่อนเนี่ยนี่ดีเลยนะมันดูในเรื่องย้อนหลังได้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบนะครับอ่ะซื้อครับผมก็จะมีตัวนี้ สเต็กเพิ่มความสามารถนะครับเนี่ยเห็นไหม Attack Speed บลาบลานะครับผม แล้วก็สามารถขายกับเธอไม่ได้ขายมาเป็นแชท นะครับอ่ะโอเคน่าจะประมาณนี้แหละนะครับผมเดี๋ยวจะไปลองเล่นดูว่า ถ้ามันเต็มแม็กเนี่ยมันจะมีระบบ มีฉากตอกอะไรอย่างนี้ไหมนะครับผมก็ ช่วยไปลองดูนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ เท่านี้แล้วกันนะครับผมเราเจอกันใหม่ครับผม